มึงตาบอดหรือไงมึงรู้ไหมว่ารถนี้คันเท่าไหร่ ถึงได้ขับมาชน
นั่นมันในฝ่าไม่ใช่เหรอ
ฮะ หรือว่า พวกมึง เป็นมิจฉาชีพตามท้องถนน โอ้ยอะไรของมึงวะ
พี่ผมผมผมขอ
มึงตาบอดหรือไงมึงรู้ไหมว่ารถนี้คันเท่าไหร่ ถึงได้ขับมาชนฮะ ฮะ
เฮ้ยถึงขั้นต้องตบหน้ากันเลยเหรอ
นั่นน่ะสิทำเกินไปหรือเปล่า
ทำไม พวกมึงสองตัวอยากมีปัญหาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยตีนั่นมันในฝ่าไม่ใช่เหรอ
ผมไม่รู้ครับผมผมขอโทษจริงๆครับผมไม่คิดว่าพี่พี่จะถอยมาชนผมอะครับ
อะไร นี่มึงหาว่ากูผิดเหรอ
ฮะเปล่าครับถ้าพี่ไม่คุยโทรศัพท์ไปด้วยขับไปด้วยก็คงไม่ชนโดนผม
นั่นคุณจะทำอะไร มีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน ทำไมต้องใช้กำลังด้วย
นั่นสิ คุยกันด้วยเหตุผล อย่าใช้กำลังสิวะ
กูจะทำอะไรมันเรื่องของกูพวกมึงสองตัวเสือกอะไรด้วย
พี่ตี
อ๋อ มึง มึง รู้จักมันเหรอ คิดจะลุมกูใช่ไหม หรือว่า พวกมึงเป็นมิจฉาชีพตามท้องถนน
ผมไม่ได้คิดจะลุมคุณ และพวกผม ก็ไม่ใช่มิจฉาชีพตามท้องถนน หรืออะไรทั้งนั้นที่คุณคิด แต่คุณ ทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้ ผมรับไม่ได้
มึงขับรถมาชนกู กูสั่งสอนมันก็ถูกแล้วนี่
ผมไม่เห็นว่ารถคุณจะเป็นไรเลย แล้วอีกอย่าง คุณเป็นคนถอยรถมาชนเขา ยังทำร้ายร่างกายเขาอีกรู้ไหมมันผิดกฎหมาย
รู้ แล้วมึงจะทำไม กูมีเงินสักอย่าง <laughs> ดูก็รู้ ว่าจน กูเอาเงินฟาดหัว ก็จบแล้วใช่ไหม ในซองเนี้ย มีเงินอยู่หนึ่งหมื่น รีบเก็บ แล้วใส่หัวไปซะ วันนี้ ถือว่ากูดวงซวย ต้องทำบุญโปรดสัตว์
เดี๋ยวก่อน คุณรวยมากใช่ไหม
ใช่ กูรวย แล้วมึงจะทำไม
คุณจ่ายเงินแค่หนึ่งหมื่น แล้วคิดว่าจะทำอะไรก็ได้เหรอ
ทำไม หรือว่ามึงคิดว่าเงินมันน้อย กูตบหน้ามันทีเดียวอ่ะมันได้ตั้งหนึ่งหมื่น มันทำงานทั้งเดือนยังไม่ได้เท่านี้เลย คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม
คุ้ม ซะยิ่งกว่าคุ้ม
นี่มึง
เฮ้ยมึงจะไงวะ
มึงตบหน้ากูทำไม
เพราะกูก็รวยเหมือนกัน ตบหน้าทีได้เงินหนึ่งหมื่น กูให้มึงหนึ่งแสน คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีก ไปพวกเรากลับ
อย่าคิดว่ามีเงินแล้วจะยิ่งใหญ่ ทำอะไรก็ได้ เพราะบนโลกใบนี้ คุณไม่ได้มีเงินแค่คนเดียว
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ